ก็สวัสดีครับ วันนี้มายิง F B I Pistol Qualification หรือว่าแบบทดสอบยิงปืนแบบ F B I นะครับ ก็ ตัวแบบทดสอบวันนี้จากอ้างอิงก็คืออัปเดตเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ กิจ เป้าที่ใช้จะเป็นเป้า คิว ไอ ที เก้าสิบเก้า แต่ว่าเราไม่มีเหมือนเดิม <laughs> ดัดแปลงเอานะครับ เหมือนเขาเรียกว่าเป้าโซน C มั้งของ ไอ ดี พี เอ เนี่ยเราก็ตัดออกแล้วก็ช่องว่าง สี่ นิ้ว แล้วก็มีตรงกลางตรงนี้ สี่ นิ้ว ไปจนถึงหัวเลย แต่ว่าก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน เกณฑ์ผ่านนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ นัด ต้องได้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สี่สิบ คะแนนจาก ห้าสิบ คะแนน เท่าที่เข้าใจเนี่ยคือขอแค่ให้มันอยู่ในบริเวณเขาเรียกว่าโบลิ่ง มันจะเป็นเป้าโบลิ่งเนาะคือเหมือนพินโบลิ่งเนี่ยเหมือนกับว่าให้มันอยู่เป็นแบบว่าให้มันอยู่ในเป้าก็พอ แต่จากบางแหล่งบางที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้มันอยู่เฉพาะตรงโบลิ่งตรงกลางอันนี้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง แต่จากที่ดูช่องต่างชาติอะก็คือเขาเหมือนกับว่าเขาจะนับตรงบริเวณนี้ทั้งหมดนะไม่ได้นับเฉพาะแค่ตรงกลางเพราะนั้นก็ผมก็จะพยายามยิงให้มันอยู่ในกลางนั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะผ่านไหมแต่ว่าเกณฑ์ผ่านก็คือให้มันอยู่ในนี้อย่างน้อย สี่สิบ ให้ได้อย่างน้อย สี่สิบ คะแนนเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยใช้กระสุน ห้าสิบ นัดนะนี่กระสุนซ้อมหนึ่งกล่องกิจแรกสามหลาจะเปลี่ยนจากหลาเนี่ยเป็นเมตรให้หมดไม่ต้องมีการปัดหรือแรงสิ้นสามหลาก็สามเมตรไปเลยยิงด้วยมือขวาสามนัดมือเดียวแล้วสลับมาเป็นใช้มือซ้ายอีกสามนัดด้วยเวลาไม่เกินหกวินาทีเนาะเดี๋ยวมาดูกันไปบรรจุกันเลยได้ไหมสามเมตรประมาณนี้
ได้
ผ่านไหมคิดว่ารอดไหมห้าสิบนัดให้ได้สี่สิบคุณว่าผ่านไหม
น่าจะผ่านนะพี่
<laughs> อุปกรณ์จับเวลาของเรานะครับ Pocket Pro ทู เนาะไม่เกินหกวิกิจแรก เดี๋ยวทวนกิจชักจากซองด้วยมือขวานะครับในระยะสามเมตรสามนัดจากนั้นสลับเป็นมือซ้ายนะครับมือเดียวอีกสามนัดไม่เกินหกวินาทีสามเมตรเนาะ
ยิงพร้อม
พร้อม
เตรียม
เอ
หกจุดหนึ่งเก้า
เกินนิดหน่อยโอเค เดี๋ยวดูนัดไหนที่เกินเราก็ตัดออกนัดไหนที่เกินเราก็ไม่นับคะแนนนัดสุดท้าย เนาะเพราะว่านัดที่ห้าเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าจุดหกศูนย์ มองเห็นไหมโฟกัสไหม โอเค ก็นัดที่ห้าเนี่ย มัน ห้าจุดหกศูนย์ แล้วนัดสุดท้าย หกจุดหนึ่งเก้า เนาะ อืมไม่เป็นไร อ่ะ ก็ตัดออกหนึ่งคะแนน นะ ก็จากหกคะแนนเหลือห้าเท่ากับพลาดไปหนึ่งแล้ว กระสุนเข้าหมดแต่ว่าไม่นับหนึ่งนัดเนาะกิจแรกผ่านเมื่อกี้ชั่งใจไปหน่อยศูนย์มันไม่ค่อยดีไม่กล้ายิง
ไม่ทันนะ
เออนิดเดียวไม่ค่อยดีพี่ก็ชั่งใจแล้วจะยิงดีไหมวะ
เห็นหยุดไปนัดที่สอง
เออ
นัดสอง นัดสาม
นี้แหละเราเรียวๆไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านผ่านก็คือผ่านเนาะกิจที่สองชักจากซองนะครับระยะห้าเมตรใช้กระสุนสามนัดนะไม่เกินสามวินาทีนะครับกิจที่สอง
ยิงพร้อมเตรียม
พร้อม
สองจุดสี่หนึ่ง
หุยนึกว่าไม่ทันทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันปะมันนับแค่นัดเดียวก็เร็วๆก็คือตัดออกนัดนึงเหมือนกันเพราะว่าพี่ได้ยินไม่ทันนัดนึงมันไม่จับนัดนึงอ่ะโอเคเราก็เร็วๆอย่างนี้แหละก็ตัดไปสองนัดแล้วต่อไปกิจที่สามอ่าสามนัดมาจาก low ready ห้าเมตรนะครับไม่เกินสองวินาที
ยิงพร้อมเตรียม
พร้อม ไม่จับใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรทันเพราะว่าได้ยินเสียงตีดตอนสองวิแต่ยิงเสร็จแล้ว
ใช่ครับก่อนจะเสร็จอะ
โอเค ใช่ ก่อนจะเสร็จ <laughs> คำมันดูแปลกๆเนาะ <laughs> โอเคกิจที่สี่ ห้าเมตรเหมือนเดิม มาจากตำแหน่ง low ready นะครับหกนัดห้าเมตร ไม่เกินสี่วินาทีเราโดนตัดไปสองคะแนนแล้วเนาะเพราะว่ากิจที่หนึ่งกับกิจที่สองเรานัดสุดท้ายเราเวลาเราไม่ได้ เนาะ
พร้อมเตรียม
เวลา
สามจุดเจ็ดสอง
อุ้ยเกือบไม่ทันแล้วนะหกนัดครบไหม
ครบ นัดสุด
ไม่มีโกง
นัดสุดท้ายออกไปปี
ใช่ไหมเออเกือบเกือบปี๊ดอะต่อไปกิจที่ห้าจะออกจากซองแล้วยิงห้านัดเจ็ดเมตรห้าวินาทีได้ไหมประมาณนี้เนาะ
ใช่
อืมเส้นนี้แหละ ทวนกิจนะครับห้านัดเจ็ดเมตรชักออกจากซองห้าวินาทีเนาะ
ยิงพร้อม
พร้อม
เตรียม สามจุดเจ็ดเจ็ด
โอเคต่อไปชักออกจากซองยิงสี่นัด reload สี่นัดเจ็ดเมตรไม่เกินแปดวินาทีนะครับ
พร้อม
พร้อม
เตรียม หกจุดเจ็ดสาม
ต่อไปเจ็ดเมตรจากตำแหน่ง low ready นะครับสี่วิห้านัด
ยิงพร้อม
พร้อม
เตรียม สองจุดศูนย์หนึ่ง
สองวิเองเหรอมันจับหมดปะเนี่ยจับหมดไหมไม่รู้แต่ไม่น่าเกินไม่เกินเนาะเพราะว่านัดสุดท้ายที่พี่ยิงเออ
ไม่เกิน
ต่อไปสิบห้าเมตรชักออกจากซองสามนัดยิงภายในหกวินาทีเสานี้เลย เส้นนี้พอดีโอ้ยแดดเข้าตาด้วย <laughs> ตรวจเป้าก่อนได้ไหม ไป ยิงไปหกกิจเจ็ดกิจแล้วมั้ง กี่นัดแล้ววะเดี๋ยวไปเอาป้ายก่อน สิบ สิบสี่ ต้องมีทั้งหมดสามสิบหกนัดอืมสามสิบหกพอดีเนี่ยจริงๆก็ถ้าเอาเฉพาะตรงนี้เลยนะก็คือพลาดครบสิบแล้วแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกก็คือเขานับตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่ได้เอาเฉพาะแค่ตรงก็ไม่เป็นไรกดดันอยู่ถ้าเอาเฉพาะตรงก็จะพยายามเมื่อกี้เราถึงยิง low ready ห้านัดเจ็ดเมตรไปแล้วต่อไปก็จะเอาจากซองสามนัดสิบห้าเมตรภายในหกวินาทีเนาะเดี๋ยวไปดูกันมา
ยิงพร้อม
พร้อม
เตรียม
โอเค
สามจุดสองหก
ต่อไปนะครับสิบห้าเมตร low ready ห้าวินาที
ยิงพร้อมเตรียม
พร้อม จับเวลาไหม
สามจุดศูนย์ศูนย์
สามจุดศูนย์ศูนย์ อ่ะต่อไปพิเศษหน่อยเดี๋ยวต้องไปขยับเป้าเนาะให้เป็นยี่สิบห้าเมตรมาเดี๋ยวใช้ตากล้องไปขยับเปลี่ยนเป้าเป็นยี่สิบห้าเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> เป็นกิจสุดท้ายแล้วมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยเนาะมันมืดแล้ว หมายถึงว่าข้างในเนี้ยมันไม่มีแดดแล้ว <laughs> เราอยู่ในอาคารแล้วก็กิจสุดท้ายนะครับชักออกจากซองยิงสี่นัดคุกเข่าแล้วยิงสี่นัดนะครับไม่แน่ใจว่าจำไม่ได้ว่าเขาให้ reload ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผม reload ไปด้วยเนาะยิงสี่คุกเข่าเปลี่ยนซองยิงอีกสี่ ยี่สิบห้าเมตรมีเวลาให้ยี่สิบวินาทีรอดไหมเนี่ย
รอดนะ
เมื่อกี้มีหลุดลงไหมหลุดเยอะปะ
เยอะอยู่นะออกซ้ายอ่ะ
เออหมดพอดีนะครับหนึ่งกล่องนี่เหลือแปดนัดสุดท้ายแล้วหมดพอดีไม่รู้เห็นเปล่าหมดพอดีบอแบ
ยิงพร้อม
พร้อม
เตรียม สองจุดสามห้า
เท่าไหร่นะ
สิบสองจุดสามห้า
หนึ่งสองจุดสามห้าครบห้าสิบนัดไปเดี๋ยวเราไปตรวจเป้ากันครับผม พอขยับออกจากสิบเมตรแม่งก็เริ่มหลุดกลางเยอะแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเองไปเอาเป้าลงมาเดี๋ยวพี่ถือให้ เดี๋ยวมานับกันว่าครบห้าสิบไหมนะครับเนี่ยเฉพาะตรงนี้ยี่สิบนัดเองว่ามันมีซ้อนรูไหม
มี
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อันเนี้ยเองว่ากี่นัดสองหรือสาม
ที่ผมว่าสอง
อ่าสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนะยี่สิบรู
อืม
นะข้างนอก <coughs> นับรูง่ายๆก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้านะตรงเนี้ยเก้ารูเป็นเท่าไหร่แล้วยี่สิบเก้าอันนี้ก็น่าจะรูเดียว ใช่ไหม
ใช่
เป็นสิบตรงเนี้ยเองว่าสามรูหรือสองรู
สาม
สามเนาะ
ใช่
หนึ่งสองสามนะ อันนี้ก็หนึ่งสองสาม
สามสี่มั้งอ่ะ
สี่รูด้วยใช่ไหมเออใช่ปะ
ใช่ สี่เลยอ่ะ
อืมสี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วนะ เฉพาะตรงนี้นะเจ็ดตรงนี้ แปด เก้า รูนี้แม่งเพลินพุนเกินอะ
มันดูไม่ออกเลย
สามสิบและสามสี่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ ถึงสิบนัดไหม
ถึงผมว่าถึง
งั้นเราก็ตีเป็นว่า น่าจะครบห้าสิบนัดแหละเนาะเข้าสรุปเลยแล้วกันนานแล้วตรงนี้โคตรนานเลยไม่รู้จะตัดยังไงเลย ก็เอาเป็นว่า คิดว่าน่าจะครบห้าสิบนะครับคิดว่านะคิดว่าน่าจะครบห้าสิบเดี๋ยวคราวหน้าถ้ายิงอะไรแบบนี้อีกเดี๋ยวจะ เดินมาตรวจเป้าบ่อยๆ นะครับสิบกิจนะครับใช้กระสุนทั้งหมดห้าสิบนัดเกณฑ์การผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากห้าสิบนัดก็ต้องเข้าอย่างน้อยสี่สิบซึ่งนะครับถ้าเอาเฉพาะตรงนี้ผมไม่ผ่านแน่ๆเนาะออกมาเพียบแต่ถ้านับเป็นเป้าใหญ่เนี่ยที่ตามที่ฝรั่งเขาทำเนี่ยเป้าใหญ่อันเนี้ยถือว่าผมน่าจะโดนหักสองหรือสามคะแนนนะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมเพราะว่ามีเกินเวลาไปสองกิจใช่ไหม
สองใช่ครับ
ใช่กิจแรกกับกิจที่สองเลยที่ผมเกินเวลา
ใช่
ก็หักคะแนนไปนัดที่เกินเวลาเราก็ไม่นับก็เท่ากับว่าเกินเวลาไปสองนัดก็เท่ากับได้ สี่สิบแปดทับห้าสิบ ก็ถือว่าผ่านถ้าในนี้มีห้าสิบนัดครบนะแต่คิดว่าน่าจะครบแหละ
ครบ
น่าจะครบแหละครบครบคิดว่าครบก็เหมือนเดิมขอฝากไว้นะครับว่าขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับมีอะไรอยากสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้อยากเรียนยิงปืนไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับขอบคุณสนามยิงปืนรามเดชะนสสลพบุรีนะครับไม่รู้จะไปสนามที่ไหนอยากให้สนามมีครูแนะนำอยากได้แบบไหนบอกได้นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับอย่างวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมมีอะไรสอบถามเข้ามาได้อยากดูอะไรแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม